สวัสดีค่ะ ทิติวรดาสุขใสนะคะ เป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลมาร่วมทริป One Day Trip with Family กับศรีราชา GREENPOINT กรุ๊ปนะคะ วันนี้ก็พาครอบครัวก็คือพี่สาวมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
สำหรับตัวผมนะครับไพฑูรย์เชื้อสุขนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณศรีราชา GREENPOINT กรุ๊ปนะครับที่ได้ให้เกียรติเลือกครอบครัวของเรานะครับ มาร่วม Family One Day Trip ในวันนี้นะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยความประทับใจแรกก็คือประทับใจตั้งแต่การรับมาเลย ตั้งแต่มีรถรับส่ง นะครับมาถึงที่ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะนี่อาจจะเคยมาแล้วนะครับ ตอนนั้นเราอาจจะพาเด็กๆมา แต่ตอนวันนี้เปลี่ยนไปวันนี้มีน้องๆมาช่วยดูแล ซึ่งก็แปลกไปแบบหนึ่งนะครับ จากที่เป็นคนดูแลคนอื่น วันนี้มีน้องๆ ซึ่งดูแลพวกเราอย่างดี ตั้งแต่พาถ่ายรูปแล้วก็พาไปให้ในการรับประทานอาหาร แล้วก็สถานที่ที่เราไม่เคยไปนะครับ อันนั้นก็เป็นสถานที่แรกนะครับ ก็ประทับใจไป
ได้รางวัลนะครั้งนี้รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็สนุกมากเลยวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ประทับใจตั้งแต่เริ่มแรกที่พี่ๆคนขับรถนะคะ มารับเราซึ่งพี่ๆก็จะคอยโทรถามตลอดว่าเราถึงหรือยังมาที่จุดนัดหมายถูกไหมอะไรยังไงเงี้ยดูแลความสะดวกเราดีมาก ส่วนรถตู้ที่จัดให้บริการมารับส่งก็สะดวกสบายมากเป็นรถตู้ VIP นั่งสบาย นั่งกันสบายทุกคนเลย ใช้เวลาไม่นานนะคะขับรถนิ่มมากก็มาถึงพัทยา เริ่มกันที่ฟาร์มแกะ น้องๆทีมงานก็ดูแลกันดีมาก ตั้งแต่พาเรามาเข้าฟาร์มแกะแล้วก็ให้อาหารสัตว์ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้กับครอบครัวก็รู้สึกว่าวันนี้ประทับใจมากค่ะ อาหารที่ดูแลก็อร่อยมากวันนี้ได้กินกันจุกๆอิ่มๆทุกมื้อเลย
มาในภาพของบริษัท ก็คือบริษัทมีการติดต่ออยู่แล้วบริษัทที่ทำงานก็มีการติดต่ออยู่แล้วมีการใช้บริการตรงนี้อยู่แล้วก็เพิ่งจะมารู้จากน้องว่ามีการเพิ่มในเรื่องของการดูแลมากขึ้น แล้วก็มีขยายงานไปในหลาย ๆ หลาย ๆ ที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมองให้เห็นว่าศรีราชา GREENPOINT กรุ๊ปเนี่ยก็ มี vision ที่จะทำอะไรก็ตามที่จะเติบโตต่อไปในธุรกิจการให้บริการตรงนี้นะครับ หวังว่าในอนาคตโอเค บริษัทที่ได้ทำงานอยู่ก็คงอาจจะเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็คงจะต้องติดต่อในเรื่องของงานอะไรเพิ่มเติมไปนะครับ ครับ แล้ววันนี้ก็อย่างที่บอกครอบครัวเราก็อาจจะโอเค วันนี้มากัน 3 คนก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับการคัดเลือกมา ก็ขอให้โอเค กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ศรีราชา GREENPOINT กรุ๊ปคงอยากจะต้องจัดต่อไปนะครับ แล้วก็หวังว่าบริษัทก็จะได้ทางศรีราชา GREENPOINT กรุ๊ปก็จะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ